ห้องเก็บสัมภาระท้ายของ Honda HR-V เนี่ยกว้างทำอะไรได้มากกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับ สวัสดีครับ ผมเกียร์ Honda Smart Idol ครับ ผมได้รับภารกิจมาจาก Honda Thailand ให้เปลี่ยนห้องเก็บสัมภาระท้ายของ Honda HR-V ให้กลายเป็นพื้นที่สุดเจ๋งกับการทำเซอร์ไพรส์ให้กับคนพิเศษของผม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปกันเลยครับ ไอเดียที่จะจัดก็ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือของทั้งหมด เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะใส่ได้หมดหรือเปล่า ห้องเก็บสัมภาระท้ายของ Honda HR-V นอกจากจะกว้างมากแล้ว ยังสามารถปรับพับเบาะได้ถึง 3 รูปแบบด้วยกันครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาปรับเป็น Utility Mode กันครับ พอปรับพับเบาะทั้งสองด้านลงแล้วเนี่ย โอ้โห อย่างกว้างเลยครับ ส่วนเบาะเนี่ยพับได้เรียบด้วยครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากการจัดท้ายรถกันก่อนนะครับ ถ้าเรามีของทรงสูงเนี่ยเราสามารถพับเบาะขึ้นได้ง่าย ๆ และใส่ของได้สบายๆครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ขอบอกเลยนะครับว่าเบาะนั่งของ Honda HR-V ทั้งนุ่มกระชับตัว นั่งได้สบายมากครับ แถมเบาะนั่งของคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง ขับไปเซอร์ไพรส์ไกลแค่ไหนก็สบายครับ มาเอาใจช่วยในการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้กันนะครับทุกคน แต่เรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นยังไงบ้างชอบไหม
ชอบมากเลย
แล้ว Honda HR-V ของเพื่อนๆล่ะ อยากเปลี่ยนห้องเก็บสัมภาระท้ายเป็นอะไรกันบ้าง สามารถมาแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลย
ส่วนตอนนี้ขอตัวไปแกะของขวัญก่อนนะคะ
บ๊ายบาย